รถแข่ง Formula วันความเร็วแบบ สามร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ เอ่อ เราเห็นกันบ่อยๆ นะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าข้างในนั้นน่ะไอชิ้นส่วนต่างๆ เนี่ย มันแพงแค่ไหนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันครับ ว่าชิ้นไหนแพงสุด แล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น
ใช่เลยค่ะ มันคือสุดยอดของวิศวกรรมจริง ๆ ค่ะ ทุกชิ้นส่วนนี้คือทำมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในสนามแข่งเลยเอ่อแน่นอนว่าราคาก็ต้องไม่ธรรมดาตามไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมมันแพง แล้วเทคโนโลยีเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่
เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีไหมครับ อันนี้อาจจะคาดไม่ถึงนะ พวงมาลัย ราคาเนี่ย เอ่อ อยู่ที่ราวๆ ห้าแสนถึง หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ
โห ก็ประมาณเอ่อล้านแปดถึงสามล้านกว่าบาทเลยนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่พวงมาลัยกลมๆ ไว้เลี้ยวอย่างเดียวแล้วล่ะ
ถูกค่ะ มันคือแบบศูนย์บัญชาการย่อมๆเลยนะคะ ลองนึกภาพตาม มีจอ แอล อี ดี บอกข้อมูลสำคัญเพียบ ความเร็ว รอบเครื่อง ยางเป็นไงบ้าง
อืมอืม
แล้วก็มีปุ่มมีสวิตช์เต็มไปหมดเลยค่ะ นักแข่งใช้ปรับนู่นปรับนี่ตั้งแต่เบรก ระบบพลังงาน อี อาร์ เอส หรือว่าคุยกับทีม
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ต้องคุมด้วยนิ้วโป้งตอนที่ยังมองทางข้างหน้าอยู่ด้วยความเร็วสูงๆอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ มันเลยซับซ้อนแล้วก็ต้องทนทานมาก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความซับซ้อนในการออกแบบการผลิตให้มันแม่นยำทนทานนี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้มันแพง
โอเคครับ จากพวงมาลัยขยับมาที่โครงสร้างหลักบ้าง ตัวแชสซีหรือที่เรียกว่าโมโนคอกอันนี้ราคากระโดดไปเยอะเลยนะครับ ประมาณ หกแสนถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ก็ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก ล้านบาท
ใช่ครับ ทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
เพราะว่ามันคือเกราะป้องกันนักแข่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นแกนหลักของรถด้วย ตัวโมโนคอกนี่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตนะคะ ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลย
ชิ้นเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันต้องแข็งแกร่งมากๆ มากๆ คือต้องปกป้องนักแข่งได้ถ้าเกิดอุบัติเหตุรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเบามากๆด้วยนะคะ เพื่อสมรรถนะรถ
อืมอืมแข็งแต่เบา
ค่ะ แล้วมันยังเป็นจุดที่เอาไว้ยึดส่วนประกอบอื่น ๆ ทั้งหมดเลย เครื่องยนต์ ระบบการสะเทือน ปีกต่างๆ ก็ติดอยู่กับเจ้านี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การผลิตชิ้นใหญ่ขนาดนี้ให้ได้ทั้งความแข็งแรง น้ำหนักเบาตามข้อกำหนดเป๊ะๆนี่คงยากน่าดู
ยากมากค่ะ ใช้วัสดุก็แพง กระบวนการผลิตก็ซับซ้อนมากค่ะ
สุดยอดครับ ทีนี้มาถึงยุคไฮบริดกันบ้าง ระบบ เอ็ม จี ยู เอช กับ เอ็ม จี ยู เค อันนี้ราคายิ่งพุ่งไปอีกนะครับ เห็นว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสาม ล้านบาท นี่ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะคะ แบตก็แพงมากเหมือนกัน อาจจะถึง สองถึงสาม ล้านดอลลาร์ได้เลย
โห มันคืออะไรครับ M G U H M G U K เนี่ยช่วยอธิบายหน่อยครับ
ค่ะ มันคือระบบที่เอากลับพลังงานมาใช้ใหม่ หรือ E R S Energy Recovery System นะคะ ตัว M G U K เนี่ยคือ Motor Generator Unit Kinetic จะเก็บพลังงานตอนที่เราเบรกรถ
อ๋อ ตอนเบรก
ใช่ค่ะ ส่วน M G U H คือ Motor Generator Unit Heat อันเนี้ยจะเก็บพลังงานความร้อนจากท่อไอเสีย ที่ปกติมันจะถูกปล่อยทิ้งไปเฉย
เก็บจากความร้อนท่อไอเสียนี่นะ
ๆ ใช่ค่ะ พลังงานที่เก็บได้จากทั้งสองส่วนเนี้ย ก็จะแปลงเป็นไฟฟ้า เอาไปเก็บในแบตเตอรี่ แล้วนักแข่งก็กดปุ่มใช้เป็น power boost เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ได้ชั่วขณะค่ะ
อ๋อ ที่เราเห็นตอนเขาเร่งแซงกัน
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก เทคโนโลยีนี้มันต้องทนความร้อนสูง แรงสั่นสะเทือนเยอะมาก แล้วก็เอ่อการพัฒนามันซับซ้อนใช้เงิน อาร์ แอนด์ ดี เยอะมาก ต้นทุนก็เลยสูงตามไปด้วยค่ะ ถือเป็นหัวใจของ F1 ยุคนี้เลย
น่าสนใจมากครับ นอกจากชิ้นส่วนหลักๆ พวกนี้แล้ว มีอีกอย่างที่อาจจะไม่ได้แพงสุดต่อชิ้น แต่พอรวมๆกันแล้ว แพงมากก็คือยางใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ยาง F1 นี่เส้นหนึ่งก็ตกราวๆ สองถึงสามพัน ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ถึงแสนบาท
ฟังดูไม่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์หรือชาซีแต่
แต่ว่าทีม F1 ใช้ยางเยอะมากค่ะ เยอะแบบเป็นพันๆเส้นต่อฤดูกาลเลยนะคะ
โห เป็นพันเส้น
ค่ะ เพราะยาง F1 เนี่ยมันออกแบบมาให้เกาะถนนสุดๆ แค่ช่วงสั้นๆ ไม่กี่รอบสนามเอง มันสึกเร็วมากค่ะทำให้สุดสัปดาห์หนึ่งทีมต้องเตรียมยางไว้หลายสิบชุดเลย พอรวมค่าใช้จ่ายทั้งปีก็เป็นล้านล้านๆดอลลาร์ได้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเพราะปริมาณการใช้งานนี่เอง
ใช่ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองที่สำคัญมากค่ะ
แล้วแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งครับ ชิ้นส่วนที่แพงที่สุด แพงแบบชิ้นเดียวโดดๆเลย Power Unit หรือเครื่องยนต์
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือที่สุดของราคา
ราคาประเมินนี่เอ่อเขาว่ากันว่า เจ็ดถึงสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อเครื่องนะคะ
โอ้โห สามร้อย กว่าล้านบาท ทำไมมันถึงได้แพงขนาดนั้นครับ
คือมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ วี ซิก Turbo หนึ่งจุดหก ลิตร ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการเอาทุกอย่างมารวมกัน ทั้งเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็ระบบ E R S ทั้งหมดที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ทั้ง M G U K M G U H แบตเตอรี่ ระบบควบคุมต่าง
อ๋อ มันคือแพ็กเกจรวมพลังงานทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ เป็นหน่วยเดียวกันเลย แล้วผู้ผลิตแต่ละเจ้าไม่ว่าจะ Mercedes Ferrari หรืออื่นๆ เนี่ยเขาก็ทุ่มเงินมหาศาล วิจัยพัฒนาแข่งกันแบบลับสุดยอด เพื่อให้ได้สมรรถนะดีที่สุดภายใต้กฎที่เข้มงวดมาก
กฎเรื่องจำนวนเครื่องยนต์ที่ใช้ได้ต่อปีด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ กฎนั้นยิ่งทำให้ต้องบอกแบบให้มันทนทานมากๆ น่าเชื่อถือสุดๆ ต้นทุนการพัฒนาการผลิต มันก็เลยสูงเสียดฟ้าขนาดนี้ค่ะ มันคือสงครามเทคโนโลยีดีๆ นี่เอง
โห ฟังแล้วแบบเห็นภาพเลยครับว่ารถ F1 นี่มันไม่ใช่แค่รถแข่งธรรมดาจริง ๆ มันคือสุดยอดผลงานวิศวกรรม เหมือนยานอวกาศบนล้อเลยนะครับเนี่ย รวมเทคโนโลยีสุดล้ำวัสดุพิเศษต่างๆ ไว้หมด
แน่นอนเลยค่ะ พอเราเข้าใจเรื่องต้นทุนพวกนี้ ก็จะยิ่งเห็นภาพว่าการแข่งขันเบื้องหลังมันดุเดือดแค่ไหน ไม่ใช่แค่นักขับในสนาม แต่คือการสู้กันด้วยนวัตกรรม ด้วยงบประมาณด้วยสมองของวิศวกรเก่งๆ อีกหลายร้อยคนเลยค่ะ
ครับ และนั่นก็คือการเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ คือด้วยเทคโนโลยีที่มันล้ำยุค แล้วก็ต้นทุนที่สูงขนาดนี้เนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน หรืออาจจะต้องรออีกนานเท่าไหร่ ที่นวัตกรรมเจ๋งๆ จากโลก F1 พวกนี้
ในเมืองนี้ที่เร่งเครื่องดัง
จะถูกส่งต่อมาให้เราได้ใช้ในรถยนต์ทั่วไปในชีวิตประจำวันกันจริงๆ
ทุกความฝันวิ่งชนความหวัง
ครับ
Racing Garage คือที่รวมพลัง อันดับบนในไทยยืนเดิม Racing Garage เราเร็วเกินใคร ชุดแข่งชั้นนำไม่เคยแพ้ใคร เติมเต็มทุกฝันให้คนหัวใจใหญ่ร้านนี้คือที่สุดในเมืองไทย จากสนามสู่ถนนเราส่องแสง ทุกชุดที่ใส่เติมไฟให้แรง หัวใจนักแข่งทุกคนก็รู้แจ้ง Racing Garage เราอยู่ข้างกัน รักสนามสู่ถนนเราส่องแสง ทุกชุดที่ใส่เติมไฟให้แรง หัวใจนักแข่งทุกคนก็รู้